สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอ้โห อะไรกันลำพังแค่ปืนผมเนี่ยจะซื้อปืนอื่นๆก็ยากแล้วนะครับ เขาไม่อยู่ว่ะ ดีครับดีดีดีได้คิวฟรีแบบนี้ผมชอบครับ จะเดินมาไม่เอ่ยซ้ายมือผมครับ เฮ้ยเฮ้ยอักนะเว้ยอักนะเว้ยให้มันน้อยๆหน่อย ท่านเอ้ยโอ้โหนั่นไงว่าเลย ผมอุตส่าห์แอบเนียนแล้วก็คิดว่าเขาจะไม่รู้ครับในโกดังท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวได้ระเบิดฟรีด้วยว่ะ ปาแบบแรนดอมก็ยังได้อะครับของจริงเมื่อกี้คนนี้ยิงผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยเพื่อนอ้าย เฮ้ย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  FN ยิงไม่ชนะอัคครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ผมใช้พกยิงเขา เปลี่ยนกระสุนก่อนขวามือผมมีครับ อยู่ซ้ายมือแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเอ้ยแล้วปืนมันออกเป็นลูกซองทำไมมันยิงเป็นยูซี่วะบั๊กเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งรู้จักหรือเปล่าอาร์คอะเพื่อนอาร์คในตำนานอะเพื่อนโอเคน่าจะไม่ใช่ครับมันน่าจะบั๊กแหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยซ้ายมือผมมีครับ อุ้ยอาร์คยิงชนะว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 เกือบชิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> ดีนะที่เมื่อกี้ผมกดย้ำๆเอาไว้ครับ ไม่อย่างนั้นซวยแน่นอน เฮ้ยชุบมีกล้องเว้ย เอ้ยผมมีกล้องอยู่เว้ย ท่านผู้ชมว่าผมเดินไปผมจะตายปะวะโอ้ยตายตายตายครับตาย โอ้ย <laughs> เอ้ยปืนอย่างนี้ก็ยิงชนะคนอื่นได้ด้วยเหรอครับเนี่ยเฮ้ยยากยาก เฮ้ยเฮ้ย บ้าเอ้ยตัวมันติดกันครับผมยิงยาก โอ้โหย เอ้าเขาเจ็บมาจากไหนครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยได้คิวเว้ยได้คิวเว้ย โอ้ย บ้าเอ้ยทำไมมันนัวจังวะท่านผู้ชม ขวามือ sniper ครับ เฮ้ยเฮ้ยกระสุนปืนแม่งเดี๋ยวจับขายทิ้งซะเลยไอ้ปืนนี้เนี่ย โอ้โหไอ้ปามาได้สวยเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเล่น AK เอ็งจะกระโดดยิงเหมือนอักไม่ได้นะไอ้นม แล้วยังไงแล้วยังไง <laughs> แล้วมันทำไมวะเออ <laughs> ท่านผู้ชมแม่งยิงใครไม่โดนเลยครับ เอ้า <laughs> ผมว่าปืนเนี่ยแม่งแบบไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะมันยิงสู้คนอื่นเขาได้ยังไงกันวะเฮ้ย เอ้า <laughs> บทจะตายง่ายก็ง่ายมากเลย เอ้ยจะเดินมาอีกไหมเอ่ย ได้คิวเฉย เอา2คิวเฉย เอา3คิวเฉยโอ้โห โอ้โหนึกว่าจะรอดซะอีก <laughs> ไอ้ปืน นี่มันปืนอะไรครับเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนะขนาดผมเคาะแล้วนะท่านผู้ชม เอ้าแล้วบทอย่างเงี้ยบทจะตายก็ตาย ทำไมประอาด <laughs> ทำไมประมาทอักกันจังเลยอะครับ โอ้โหตายจนได้ท่านผู้ชม <laughs> ปืนแม่งกวนส้นตีนผมจังเลยวะ <laughs> โอ้ยเขาบอกผมโปรด้วย <laughs> ถามจริงๆเธออักกระบอกเนี่ยนะโป <laughs> โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไม่ไม่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน help me <laughs> เอ้ยผมรอดได้ยังไงวะท่านผู้ชมกระสุนกระจายตัวไปไหนก็ไม่รู้ครับสะพาน sniper ครับ อย่า เอ้าเวรกรรม
No! God, please, no! No! No!
เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอ็งก็ติดแสงตัวเองใช่ไหมเพื่อน <laughs> เป็นยังไงล่ะกรรมตามสนองจนได้ไอทิศโอเคเขาอยู่ยาวครับ ปาระเบิดเหรอจ๊ะ
ทีมของคุณ
ผมจะเบิร์นแล้วเพื่อน โอ้โห ดูผมยิงดิท่านผู้ชม เฮ้ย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 อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย เกรงใจปืนผมนิดนึงเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้คิวเว้ยท่านผู้ชมยาวยังมีอยู่อีกครับ เฮ้ยเฮ้ยรอดเฉย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกิดเรามีครับ อ้าวเขาไม่ได้เช็คหลังด้วยว่ะเฮ้ย ปั๊บโอ้โห อ้าวไปไหนแล้ววะหมดแล้วเหรอเฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอดว่ะเฮ้ย แล้วก็ติดแสงครับ โอ้โห โอ้โหไม่แบ่งใครครับไม่แบ่งใครกลับเลยเฮ้ย sniper มีอยู่ครับท่านผู้ชม ชุบชุบเอ้าเวรกรรม โอ้ยโอ้ยอักยิงชนะยูซี่ว่ะเฮ้ย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงล่ะท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อัก นี่อักเชียวนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนผมอักเชียวนะเว้ยไอ้บ้าเอ้ยจะทำอะไรก็เกรงใจปืนผมนิดนึงครับ ปาระเบิดดักไว้ เร็วๆเดินมาเพื่อน เฮ้ยครบแล้วผมครบแล้ว อักเว้ยอักเว้ยอักสู้ตายเว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ